ปอมบีครับ หมายคลองใหญ่นะครับเดี๋ยวตีตามริมๆนะครับ ไม้เดียวโดนเลยครับ แดดแรงมาก จะ5 โมงอยู่แล้ว นี่นะครับ กัดเป็นกระปอมบีครับสีส้มนะครับเนี่ยเหยื่อรูดขึ้นมาครับเดี๋ยวค่อยดึงกลับนะครับนี่ครับตะขอเบ็ดเต็มปากเลยครับ นี่ครับช่อน ใส่พอได้ครับตัวนี้ใส่อ้วนๆนะครับปลาคลอง ครับสภาพหมายนะครับหมายคลองธรรมชาติครับเนี่ยครับตีไปริมฝั่งนี้ หาตีมริมๆนะครับ คลองมันค่อนข้างกว้างนะครับนี่ครับ ในเรื่องนะครับกระปอมบีขาเตะสองข้างนะครับตัวเบ็ด2 โอครับเหยื่อจากค่ายจำนะครับใช้งานได้ผลดีครับผม ฝากไว้ด้วยครับกระปอมบี สุดยอดมากครับผม ตีริมๆนะครับ
แต่ผมเข้าไปข้างใน อุ้ยนั่นโดนไปสวยด้วย
โดน ตามมากัดใกล้ๆเลยครับ <laughs> สายพาดกิ่งไม้ด้วยเมื่อกี้ โอ้ โดน
ตาไม่เชื่อเลยจากเขา
ระวังหมิ่นนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับ เห็นไหมขอบปากนิดเดียว <laughs> แป๊บนึงนะครับผม ตามมากัดใกล้ๆครับ <laughs> สายพาดกิ่งไม้ด้วยครับเมื่อกี้ <laughs> โดนจนได้ ที่ gripper ดีกว่า คันซอฟรี่หมานยังเลยเนี่ย
คันหนูคันจะไหน
<laughs> นี่ครับ เป็นปลาช่อนนะครับ กัดเป็นกระปอมบีครับสีดำครับผม นี่สายสวยเลย ครับสายอ้วนๆนะครับ ปลาคลองนะครับผม นี่ครับสภาพหมายตีไปริมๆฝั่งนี้นะครับ มันเป็นร่มนะครับกอไผ่ด้วยตรงนี้ริมๆนะครับ หมายคลองธรรมชาตินะครับนี่ครับน้องซอฟรี่กับเพื่อนตีอยู่ฝั่งนี้ <laughs> คลองใหญ่นะครับ ตรงนี้หาตีนริมนะครับ เรื่องเลยครับกระปอมบีสีดำนะครับ มีขาเตะสองข้างครับหางกระดิกน้ำนะครับ เนื้อยางเหนียวนะครับ ใช้งานได้ดีทนดีนะครับผม ปลาไม่ระแวงครับ ช่อนหมายคลองธรรมชาติครับฝากไว้ด้วยครับกระปอมบี สุดยอดมากครับผม